ตัวนี้เป็นผ้าห่ม6 ฟุตนะคะ สวย เป็นงานผ้าต่วนผ้าแพรนะคะ สวย จะเป็นงานปัก ลายกุหลาบชมพูขาวสลับกัน ตรงนี้จะเป็นขาวมุกนะคะลูกค้า นี่ตรงนี้ก็จะเป็น อัด คือลื่นผิวนะคะ ถ้าเอามาปูนอนก็ไม่คัน เป็นงานผ้าแบบลื่นๆ ลื่นๆ นุ่มๆ ตรงนี้จะมี รอยตรงนี้นิดนึงนะคะ สวยค่ะ สวย เป็น6 ฟุต เกิน6 ฟุตนะคะ ประมาณ6 ฟุตครึ่ง ก็คือถ้าเอาปูเตียงลงไปเนี่ย ก็จะมี ส่วนที่เกินห้อยออกมา ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านล่างนะที่ตรงที่พื้นจะเป็นด้านบน ด้านหลังก็จะเป็นผ้าแบบนี้ เป็นผ้านวมหนาปานกลาง